สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ด้านในนะครับ ก็จะมีเครื่องบินรบและเครื่องบินต่างๆนะครับ รวมทั้งเป็นเครื่องบินที่ปลดประจำการเรียบร้อยแล้วนำมาให้ได้ดูกันมากมายอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนด้านหน้าในจุดประชาสัมพันธ์นะครับพอเราเข้าไปเราก็จะเจอเครื่องบินรบ ลำนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่มากๆ จุดนี้จะเป็นจุดเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ เห็นของวิวัฒนาการการบินนะครับ เครื่องบินร่อนนะครับ ในส่วนนี้จะโชว์นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ พิษณุโลก อุดรธานี อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี นครราชสีมา กำแพงแสน ดอนเมือง วัฒนานคร ประจวบคีรีขันธ์ และในส่วน ภาคใต้นะครับ ก็จะมีอีก 2 จังหวัดนะครับ นั่นก็คือสุราษฎร์ธานีและหาดใหญ่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดกองบินนะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ก็จะมี ทหารนะครับ กองทัพอากาศที่อยู่ประจำกองบินนะครับ ประจำอยู่ที่กองบิน ที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเข้าไปเราก็จะเจอราชานุสาวรีย์นะครับ องค์สีขาวสวยงามตั้งตระหง่านอยู่ทีเดียวนะครับ เราจะได้เห็นประวัติศาสตร์การบินและกองทัพอากาศไทย รวมไปถึงกองทัพอากาศโลกด้วยนะครับ ที่วิวัฒนาการมาจากเครื่องบินร่อนลักษณะนี้นะครับ ก็จะให้ดูตั้งแต่ ยุคริเริ่มนะครับ ก็จะเห็น รูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศไทยหรือกองทัพอากาศโลกนะครับ ก็ได้เอามาติดตั้งไว้นะครับ ให้เห็นถึงในแต่ละยุคละยุคนะครับ นี่ก็เป็นยุคพัฒนานะครับ ก็พัฒนาจากเครื่องบินร่อนนะครับ มาสู่เครื่องบิน ในแต่ละปีพุทธศักราชที่ได้เขียนไว้นะครับ แล้วก็ ยังมีการพัฒนาการบินไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งสามารถทำเครื่องบินรบที่มีความเร็วสูง นี่คือสู่ยุคอนาคตนะครับ ซึ่ง เราได้พัฒนาเครื่องบินมาจนถึงรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถบินได้เร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่ 19 F-16A นะครับ นี่จะเป็นตัวเครื่อง F-16A นะครับ ค่อนข้างที่จะ ลำใหญ่มากๆนะครับ ก็เลยจะต้องนำเครื่องนี้ แหงนหน้าขึ้นไปนะครับ ให้อยู่ ความสูงของตัวอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ เพราะว่า F-16A นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เป็น ติดอาวุธนะครับ เป็นเครื่องบินรบนะครับ และนี่ก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่ 20 นะครับกริพเพนนั้นนะครับ ก็จะมีปืนใหญ่อากาศขนาด 27 มม. 1 กระบอกด้วยนะครับ ติดไปที่ ตัวของเครื่องบินนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหน้านะครับ จะเป็นส่วนหน้าสุดของตัวเครื่องบิน แล้วก็จะซูมไปให้เห็น ลักษณะของ ลำเครื่องบินนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมสามารถเดินขึ้นไปดูนะครับ ห้องเครื่อง ในส่วนของ จุดที่นั่งของนักบินนะครับ แล้วก็ให้เห็น ภายในห้องเครื่องของนักบินนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืน ขนาดใหญ่นะครับ ที่ อยู่ใต้เครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องบินรบเนี่ยจะมี สามารถ ใช้ในการสู้รบนะครับ แล้วก็จะมีติดอาวุธนะครับ ไม่ว่า จะเป็นลูกปืนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกปืนขนาดเล็ก เครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 กนะครับ F5B นี้ก็ จะมีอาวุธปล่อยนะครับ ลักษณะจะไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าจะมีความยาว ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็มีความกว้างของขนาดปีกนะครับ อันนี้จะเป็น แบบปล่อยอาวุธนะครับ สำหรับเครื่องนี้เนี่ยจะขึ้นไปดูนะครับ ส่วนของที่นั่งของตัว ห้องเครื่องของนักบินนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมี ใครบ้างที่มีความใฝ่ฝันอยากจะขับเครื่องบินรบนะครับ นี่นะครับ F5 นะครับ ถ้าใครมาที่พิพิธภัณฑ์ก็สามารถที่จะมา จับมาสัมผัสได้นะครับ ที่เครื่องบินนี้จะเป็นข้างในห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ปิดด้วยกระจกนะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์นะครับ แล้วก็จะมี ส่วนของ หน้าปัดนะครับ ที่ใช้บังคับเครื่อง เนี่ยครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ